เกมเมอร์กับโปแต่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  ยังอยู่ไหมเพื่อนยังอยู่ไหม อ๋อยังอยู่ ไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวโดนนักล่า วางใส่แดงเลยเหี้ยเหลืองมา บทบาทปลอมคืออะไรบทบาทปลอมของฉันคือรปภ ของเธออะบทบาทปลอมคืออะไร ไม่อยู่แล้วกลัวนักล่าไม่มีนักล่ามีผู้เฝ้าราตรี อย่าทำไมทำไมสีแดงกล้าโหวตลูกกูอะนี่มันลูกกู ไอ้สีแดงเอ้ยนี่มันลูกกูลูกกูจะไปวางเพลิงได้ไง เออไม่รู้ก็แล้วแต่ ลูกลูกลูกกูน่าสงสารจะตายเออไม่ไม่เชื่อเดี๋ยวผมอุ้มให้ดูดูไหม ลูกกู ผมโดนสิงใครสิงวะ ใครสิง ใครสิงวะ แม่งลูกกูไปไปสวรรค์ซะแล้ว ลูกกูที่ไหนแล้ว เอออย่าลืมวางใส่เราเลยอย่า เปิดเปิดแผนที่เปิดแผนที่อย่าลืมวางเราอย่าลืมวางเรา เราอยู่ห้อง ห้องไหนก็ได้เนี่ยเปิดแผนที่ดูเห็นฉันวิ่งไปมาไง อ้าวแตก ฆ่าตัวตายเปล่า ไอ้เพื่อน ฆ่าตัวตายต่อหน้าลูกกูเปล่าไอ้นี่ลูกกูนะจะมาโหวตลูกกูได้ไงอย่ามาโหวตพ่อนะ ขอความเมตตาจากพ่อด้วยเถอะให้พ่ออ่ะไม่ต้องตกนรกก็ได้ให้พ่ออ่ะเอา เอาตัว ให้ให้หาอาหารเอาตัวรอดก่อน ท่าน ท่านไม่ได้พูด อาหารก็คือขนมครับอาหารก็คือขนมจากถังขยะครับ อย่ามาตัวแรกครับกูเป็นพ่อมัน ข้ามครับ ฆ่าต่อหน้าอะไรครับ ลูกกูฆ่าต่อหน้าตอนไหนวะ เฮียมันโหวตพ่อเหรอ เฮียข้ามก็ดีแล้วจะได้เสมออ่ะมัน มาวางใส่กูเลยจะได้รีบเผายานไวๆวางตัวไหนวะมันไปวางใส่สีอะไรก็ได้หน่อยแต่ว่าเราข้อแม้ลองโดนปาก ไม่เห็นมีใครแก้เลย มาแก้เร็ว เรียบร้อย เก่งมากลูกรักเก่งมากลูก เก่งมากลูกรักเก่งมากเก่งมากลูก ลูกทำดีมาก ลูกพ่อทำดีมากลูกพ่อทำดีมากลูกพ่อทำดีมาก เก่งมากลูก เขาโหวตพ่อไม่ได้หรอกพ่ออะ พ่อ พ่อเป็นนักขอทานเหรอ แต่ว่าเขาโหวตพ่อนี่น้อยมากแต่ว่าพ่อเป็นนักขอทานนะลูก โอกาสจะได้ปลอมตัวเป็นพ่อก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย